สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็มากันอีกรอบนะคะ รอบนี้นะคะก็จะมา ชวนเพื่อนๆนะคะมาเรียนแต่งหน้าออนไลน์กับครูยุ้ยนะคะ ก็หลายๆคนนะคะก็จะต้อง อยู่บ้านอะไรแบบนี้นะคะก็ อยากจะเรียนแต่งหน้านะคะ ไม่รู้จะไปเรียนที่ไหนนะคะก็มาเรียนกับครูยุ้ยนะคะ <laughs> มาเรียนกับครูยุ้ยนั่นเองนะคะก็ วันนี้นะคะเดี๋ยวจะมาแนะนำวิธีการแต่งหน้านะคะ เป็น คอร์ส basic เบื้องต้นนะคะสำหรับมือใหม่หัดแต่งเลยนะคะ บางคนเนี่ยอยากจะเริ่มแต่งหน้านะคะ เริ่มที่จะฝึกการแต่งหน้านะคะแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มตรงไหนนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะยุ้ยจะมาแนะนำ การแต่งหน้าแบบ basic จริงๆนะคะสำหรับคนที่แต่งไม่เป็นเลย ก็ สามารถที่จะดูนะคะ คลิปนี้ได้นะคะ การแต่งหน้านะคะก็จะมีอยู่3 step ด้วยกัน3 step ใหญ่ๆนะคะ step ที่1นะคะก็คือ step ของ การวาง เขาเรียกอะไรล่ะการลงผิวนะคะการเตรียมผิวเตรียมสภาพผิวนะคะ ปรับโครงสร้างหน้านะคะ step ที่2นะคะก็จะเป็นการ แต่งเติมสีสันนะคะแล้วก็ step ที่3นะคะก็จะเป็นการ นะคะ มีใครมาบ้างแล้วนะคะ step แรกนะคะลงพื้นผิว step ที่2ปรับโครงสร้างหน้าแล้วก็ step ที่3เติมสีสันนะคะ สวัสดีพี่ทรายคนสวยด้วยนะคะนี่แฟนพันธุ์แท้เลยจริงๆนะคะมากันทุกไลฟ์เลยนะคะขอบคุณมากๆนะคะสำหรับกำลังใจและการกดไลค์ที่ส่งกันมานะคะก็ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ step แรกนะคะก็คือการ ลงผิวนั่นเองนะคะก็ เดี๋ยวนะคะขออนุญาตเก็บผมนิดนึงนะคะ เริ่มจะ ผมเริ่มจะพันกันนิดหน่อยนะคะ เก็บก่อนเก็บก่อน เดี๋ยวหาตัวหนีบแป๊บหนึ่ง หนีบไว้ก่อนนะคะ ชึบ โอเค อ่ะอันดับแรกนะคะก็ อันนี้ยุก็ลงผิวมาแล้วเนาะแต่ว่าเดี๋ยวจะมาลงให้ดูอีกรอบนึงนะคะ สวัสดีเพื่อนนุชด้วยนะจ๊ะที่กระบี่เป็นยังไงบ้างนะคะ สถานการณ์โควิดเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ก็ไม่ค่อยจะมีใครออกนอกบ้านกันแล้วเนาะแล้วก็ติดต่อสื่อสารกันผ่านโลกออนไลน์นะคะ หลายๆคนก็ อยากจะหาความรู้เพิ่มเติมเรียนนู่นเรียนนี่เรียนนั่นก็เรียนผ่านออนไลน์ได้นะคะ ก็เหมือนวันนี้นะคะที่ ยุ้ยชวนเพื่อนๆมาเรียนแต่งหน้าออนไลน์นั่นเองนะคะ ก็ อันดับแรกเลยนะคะ เราจะมาลงผิวกันก่อนนะคะ วันนี้ยุ้ยเน้นลงผิวแบบบางเบานะคะ ไม่หนักนะคะ ไม่หนักหน้านั่นเอง แล้วก็เครื่องสำอางก็ถือว่าใช้น้อยชิ้นมากที่สุดนะคะ ก็อันดับแรกเลยมาลงผิวกันก่อนนะคะ จะเป็นการเลือกใช้แป้งพับนั่นเองนะคะ ก็สำหรับใครหลาย ๆ คนที่ไม่ชอบแต่งหน้าโดยการใช้รองพื้นนะคะ ก็สามารถใช้แป้งพับได้นะคะ แต่ถ้า สมมติว่าเราใช้แป้งพับ ผสมรองพื้นแล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องลงรองพื้นแล้วนะคะ เพราะว่าถ้าลงรองพื้นแล้วไปลงแป้งพับผสมรองพื้นอีกมันจะหนานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเลือกใช้อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะโอเค การลงผิวในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นการลงแป้งพับนะคะ ซึ่ง ถือได้ว่าเป็นเบสิกมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่เริ่มต้นนะคะ ในการแต่งหน้ามือใหม่นั่นเองนะคะ การเลือกแป้งพับนะคะ ก็จะต้องเลือกให้สีเข้ากับสีผิวของเรานะคะ พยายามเลือกให้เป็นสีเดียวกับสีผิวของเรานะคะ ถ้า เราเลือกเข้มเกินไปหรือว่าสีอ่อนเกินไปเนี่ยมันจะทำให้หน้าของเราสีเพี้ยนนั่นเองนะคะ แล้วก็ดูถ้าสีขาวเกินไปก็จะทำให้ดูหน้าลอยนะคะ ถ้าสีเข้มเกินไปก็จะทำให้ดูหน้ามืดนะคะ แต่ถ้าเลือกสีที่เข้ากับสีผิวของเราจะทำให้หน้าของเราดูสว่างไบรท์นั่นเองนะคะอ่ะอันนี้ยูก็เลือกใช้เป็นแป้งพับของ มองเห็นไหมเอ่ย ของบูเต้นะคะ เป็นเบอร์ 3นะคะ เพราะว่ายูเป็นคนที่ค่อนข้างจะผิวเข้มอยู่เหมือนกันนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ วิธีการลงแป้งพับก็คือเอาพับแตะนะคะที่แป้งแล้วก็ คลิกนะคะก็คือการกดนั่นเองนะคะ อ่ะกดกดกดลงไปนะคะ เราจะไม่ปาดนะคะ เราจะไม่ปาดแป้งนะคะ สวัสดีน้องบิ่มด้วยนะจ๊ะที่ตรังเป็นยังไงบ้าง นะคะ อยู่ที่ไหนนะวังวิเศษใช่ไหม <laughs> สถานการณ์โควิดที่วังวิเศษเป็นไงบ้างคะ <laughs> ทุกคนตอนนี้น่าจะอยู่แต่ในบ้านกันนะคะ ก็เหมือนยุ้ยนะคะยุ้ยก็อยู่แต่ในบ้านนะคะ โอเค เราก็มาลงแป้งพับกันก่อนนะคะ เดี๋ยวหากระจกก่อน นะคะ มองจากกล้องบางทีก็ไม่ค่อยชัดเหมือนกันนะคะอ่ะ โอเค ลงนะคะแป้งพับใช้ทริคก็คือการกดนั่นเองนะคะ กดกดลงไปบนผิว กดกดกดนะคะ อันนี้คือขั้นตอนแรกนะคะก็คือการ ลงผิวนั่นเองนะคะ เราจะมา ถมที่กันนะคะ <laughs> สำหรับใครที่มีปัญหาผิวที่แบบว่ามีหลุมสิวโน่นนี่นั่นนะคะเราก็ต้องเลือกแป้งที่มัน ค่อนข้างจะปกปิดนิดนึงนะคะอ่ะต่อไปนี่ลงผิวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาปรับโครงสร้างหน้ากันนะคะด้วยการ contour และ shading นั่นเองนะคะ โอเคเดี๋ยวเราจะมาเหลาจมูกกันก่อนนะคะ สำหรับใครที่มีปัญหาจมูกแบนจมูกแฟบเหมือนยุ้ยนะคะ <laughs> ก็ถือได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่ไม่มีจมูกนะคะ มีจมูกเอาไว้หายใจนะคะแต่ว่าไม่มีดั้งนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมา shading กันนะคะก็วิธีการ shading ดั้งนะคะเราจะใช้ตัวเขาเรียกอะไรล่ะ bronzer นะคะอ่ะ อันนี้ถาดนี้นะคะเป็นของซีวนานั่นเอง เราจะใช้สี ก็เป็นพู่กันแบบนี้นะคะ อ่ะพู่กันแบบนี้ในการเหลาดั้งนั่นเองนะคะอ่ะเกลี่ยมาจากใต้หัวคิ้วนะคะแล้วก็ไล่ลงมาตรงปลายจมูกนะคะ เกลี่ยมาจากหัวคิ้วนะคะไล่ลงมาที่ปลายจมูกนะคะ ค่อยๆเกลี่ยนะคะ อันนี้คือการปรับโครงสร้างหน้านั่นเองนะคะ ใครที่ไม่มีดั้งนะคะก็ใช้เทคนิคนี้นะคะจะทำให้ดั้งโด่งนั่นเองนะคะมือใหม่ก็สามารถที่จะทำได้นะคะ สำหรับใครที่ไม่มี bronzer นะคะ หาได้จากไหนนะคะก็อายแชโดว์สีน้ำตาลก็ได้นะคะหรือจะเป็น palette ในการเขียนคิ้วก็ได้นะคะอ่ะ แบบนี้ก็ได้นะคะ palette ในการเขียนคิ้วแบบเนี้ยเอาสีน้ำตาลอ่ะสีอ่อนสุดใน palette นะคะ มาใช้ในการไล่ดั้งนั่นเองนะคะอันนี้ยูก็ใช้อยู่เหมือนกัน นะคะมาเหลาดั้งนะคะ อันนี้คือปรับโครงสร้างหน้านะคะ step ที่2พอเหลาดั้งเสร็จแล้วมาเหลาอะไรต่อนะคะเหลากรามค่ะ ก็คือจากตรงไรผมตรงนี้นะคะ ลากเข้ามาอ่ะ ค่อยๆระบายนะคะเห็นไหม เขาจะเริ่มแบบว่า แก้มเริ่มเล็กลงนะคะ ก็เราจะไม่ให้มันอยู่แบบเป็นเส้นแบบนี้นะคะ อันนี้คือลากเส้นไว้ก่อนนะคะทำเป็นโครงไว้ก่อนนะคะและเดี๋ยวเราจะมาเกลี่ยกันอีกทีหนึ่งตรงนี้ด้วยนะคะ อ่ะบริเวณกรามนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ นะคะเดี๋ยวเราจะมาเกลี่ยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะจะใช้แปรง ในการเกลี่ยนะคะ ใช้แปรงลักษณะแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ <laughs> ด้ามหลุดไปแล้วนะคะ ใช้แปรงในการเกลี่ยนะคะ หรือว่าถ้าใครไม่มีแปรงนะคะ เราก็ใช้มือก็ได้นะคะ <laughs> ถ้าเราใครไม่มีแปรงใช้มือค่ะมือในการเกลี่ยก็ได้เหมือนกันนะคะ สำหรับมือใหม่นะคะใช้มือในการเกลี่ยก็ได้นะคะ เห็นไหม เราใช้ มือของเราให้เป็นประโยชน์นะคะ <laughs> โอเคนะคะ สำหรับใครที่มีแต่แปรง ปัดแก้มอย่างเดียวนะคะ ก็ใช้มือก็ได้ แต่ถ้าใครมีแปรงก็นะคะ ใช้แปรงในการเกลี่ยนะคะ ช่วยในการเกลี่ยนั่นเอง แก้มเริ่มเล็กลงแล้วเห็นไหมคะ หน้าเริ่มจะ V shape แล้วนะคะ นี่ก็คือเทคนิคนะคะ ของการแต่งหน้าให้ดูเล็กลงนะคะ เราดั้งเรากรามเราแก้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปจุดตรงไหนที่เราจะมาลงไฮไลท์นะคะ ลงไฮไลท์ก็คืออะไร ลงไฮไลท์ก็คือส่วนที่เราจะทำให้โด่งโหนกนูนนั่นเองนะคะ ก็ ไฮไลท์วันนี้นะคะยุจะเลือกใช้เป็น สีออกชมพูขาวๆนะคะ แตะบริเวณปลายจมูกเห็นไหมก็จะดูแวววาวขึ้นมานิดนึงนะคะ อย่าเยอะนะคะ อย่าเยอะ ก็ตรงบริเวณนี้นะคะ บริเวณหน้าผาก และบริเวณคาง ไม่ต้องลงเยอะนะคะ อ่ะอันนี้เราใช้นิ้วลงได้เลย ก็เกลี่ยเบาๆนะคะ เห็นไหมดั้งเริ่มจะโด่งขึ้นมาแล้วนะคะ อ่ะนะคะ นี่คือการปรับโครงสร้างหน้านะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปขั้นตอนที่3ขั้นตอนการสร้างสีสันนั่นเองนะคะ ขั้นตอนการสร้างสีสันคืออะไรก็เดี๋ยวเราจะมาเติมสีให้กับ หน้าของเรานะคะ เขียนคิ้ว เขียนตา เขียนคิ้ว เขียนตา ทาปาก ทาแก้มนะคะ ก็ เทคนิคการเขียนคิ้วนะคะ อันนี้ยุ้ยจะเลือกใช้เป็น อายแชโดว์สำหรับการเขียนคิ้วโดยเฉพาะ แล้วเขาจะมีแปรงแบบแปรงสำหรับเขียนคิ้วมาให้นะคะ เทคนิคการเขียนคิ้วนะคะก็คือเราจะ วาดโครงคิ้วก่อนนะคะ นี่ยุ้ยก็เขียนมาแล้วนะคะ ตั้งแต่เช้าเนี่ย ก็คือลากนะคะใช้หัว ตั้งหัวแบบนี้ค่ะ หัวปลายแหลมเนี่ย หันมาทางหัวคิ้วนะคะ แล้วก็ค่อยๆลากไป เสร็จเรียบร้อยนะคะ ต่อไป นะคะ ต่อไปเรามาวัดด้านบนนะคะ จากตรงนี้จากหางตานะคะ วัดขึ้นไป แล้วก็ เห็นไหม นะคะ อันนี้ได้แล้วนะคะ สวัสดีทุกๆคนที่เข้ามานะคะ มาแต่งให้ป้าบ้าง โอเคนะคะ ป้าเดี๋ยวถ้าไปที่ระนองนะคะ จะไปแต่งให้นะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นแบบว่า social distance ก่อนนะคะ <laughs> อยู่แต่บ้านนะคะอ่ะ เรียนผ่านออนไลน์กันก่อนนะคะ ช่วงนี้นี่ก็เริ่มระบายสีนะคะ แนะนำว่าถ้ากันคิ้วก่อนนะคะ จะเขียนง่ายมากนะคะ คือถ้ากันไม่ถูกกันไม่ได้ก็หัดกันนะคะ <laughs> ฝึกกันได้นะคะ ฝึกกันได้นะคะ ยุ้ยเองก็ฝึกเหมือนกันนะคะ ฝึกทุกวันทุกวันนะคะ เดี๋ยวมันก็เป็นเองนะคะ เราสามารถฝึกกันได้นะคะ เป็นวิชาทักษะนั่นเองนะคะ พอหันทางนี้นะคะ ก็หันหัวปลายแหลมนะคะ ไปที่ หัวคิ้วนะคะ แล้วก็ลากเส้น จากหัวคิ้วไปนะคะ แล้วก็ลากมาที่หางคิ้วแบบนี้นะคะ แล้วก็วัดจากหางตา ขึ้นไปยังจุดโก่งคิ้วนะคะ แล้วก็ เห็นไหม อันนี้เลยคือวัดโครงนะคะ จากหัวคิ้ว ไปยังจุดโก่งคิ้วนะคะ จุดโก่งคิ้วคือจุดสูงสุดของคิ้วตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ระบายสีค่ะ เมื่อเราวาดโครงเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ระบายสีนะคะ อันนี้เทคนิคนะคะสำหรับคน ที่เพิ่งหัดเขียนคิ้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ใช้แค่อายแชโดว์เท่านั้นเองนะคะ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคิ้วนะคะ ต่อไปตาค่ะ ตาวันนี้นะคะก็จะใช้เป็นแบบว่า สีที่ง่ายง่ายและ basic นะคะ แล้วก็สามารถแต่งได้ทุกวันเลยนะคะ นั่นก็คือสีน้ำตาลนั่นเองนะคะ สีน้ำตาลเนี่ยแบบเป็นสีที่ basic และคลาสสิกมากนะคะอ่ะอันนี้ยุ้ยก็ใช้นิ้วเลยแล้วกันนะคะ ในการแตะอายแชโดว์นะคะ ซึ่งเป็น palette แบบนี้เลย นะคะ นี่มีหลายสีนะคะ แต่เดี๋ยววันนี้แต่งให้ดูเป็นสี น้ำตาลเข้มนะคะ ก็แตะลงบน ตานะคะ เปลือกตานะคะ อ๋ออยากเขียนคิ้วเป็นนะคะ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวถ้าไประนองนะคะ เดี๋ยวจะจัดสักคอร์สหนึ่งนะคะป้าสำลีนะ <laughs> จัดพี่ๆอสมนะคะ มาเรียนกันสักคลาสหนึ่งเรียนกันสักห้องหนึ่งอะไรอย่างนี้นะคะ <laughs> เรียนแต่งหน้านะคะ โอเคเลยนะคะ เพราะว่า พี่น้องอสมนี่ก็ออกงานกันเยอะเหมือนกันนะคะ อันนี้ยุ้ยใช้นิ้วอะไรล่ะนิ้วนางเนาะ ในการแตะนะคะแบบนี้เลยง่าย ๆนะคะ ง่าย ๆ แบบ แต่งได้ทุกวันนะคะ แบบนี้นะคะ เราก็ระบายสีไปนะคะ อาจจะแรงไม่ค่อยชัดนะคะ เพราะว่าเป็นคนใต้นะคะ <laughs> แรงทองแดงมั่งไรมั่งนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเห็นไหมคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เหลงโยกกันไปมั่งอะไรมั่งนะคะ เห็นไหมอ่ะ วิงวิงนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือตาแบบง่ายมากนะคะ ต่อไป ตรงนี้นะคะ เราบางคนบอกว่าอู้เขียนยากจังเลย เขียนยังไงนะคะให้เป็นเส้น อายไลเนอร์นะคะ แนะนำเลยว่าเขียนทุกวันค่ะ ฝึกทุกวัน เขียนทุกวันได้เองค่ะ เขียนได้เองนะคะ เทคนิคนะคะก็คือ ก็เหมือนกับการเขียนคิ้วด้านบนนั่นแหละ วาดกรอบก่อนแล้วก็ค่อยๆเติมนะคะ หรือว่าถ้าใครที่ตาใหญ่อยู่แล้วก็วาดแค่เส้นเล็กๆก็โอเคแล้วนะคะ แต่ว่าเหมือนยุ้ยเนี่ยตาเล็กนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะวาดให้หนานิดนึงนะคะ เพราะถ้าวาดเล็กมันมองไม่เห็นนะคะ มันเละไม่เห็น <laughs> อ่ะ อันนี้คือวาดหางก่อนนะคะ อ๋อ ขอบคุณล่วงหน้านะคะ โอเคค่ะป้านะคะ เดี๋ยวถ้าไปวันไหนเราจะบอกไปนะคะ แล้วก็ จะได้นัดพี่น้องอสมมาเรียนกันนะคะ <laughs> อ่ะ โอเค นี่เสร็จไปแล้วนะคะ ก็คือเทคนิคการลากหางตาเมื่อกี้นะคะ ก็คือลากจากตรง เนี่ย ตรงหางตาแล้วก็ลากเฉียงขึ้นไปนะคะ ต่อไปก็ อันนี้คือว่าจากหัวตามานะคะ อ่ะ เห็นไหม มาประกบเห็นไหมคะ อ่ะ ได้แล้ว แล้วก็ค่อยๆระบายค่ะ ระบายเติมสีเข้าไป แนะนำว่าให้เลือกเป็นแบบปากกาแบบนี้นะคะ แล้วมันจะเขียนง่าย สำหรับ มือใหม่นะคะ เพราะบางทีถ้าไปเป็นแบบว่า เป็นพู่กันหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยบางทีอาจจะแบบเขียนยากไง ถ้าเป็นแบบว่าเป็นเมจิกแบบนี้ก็เหมือนกับเขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือนกับการเขียนหนังสือเนาะ นะคะ เห็นไหมคะ ดาเริ่มคมขึ้นมาแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หนึ่งข้างนะคะ ต่อไปก็อีกข้างหนึ่ง นะคะ แล้วก็ ชืบ เสร็จเรียบร้อย วิงวิงนะคะ แล้วก็ระบายสีค่ะ เหมือนเราระบายสีนั่นแหละ ระบายสีเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะคะ ตาก็จะแลดูคมขึ้นมาทันใดนะคะ ต่อไปนะคะสำหรับหลายๆคนที่ อยากจะให้ตาดูคมมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็แนะนำเลยนะคะว่า ให้ใช้ดินสอ เขียนขอบตานะคะ เดี๋ยวหาแป๊บ อ่ะ เจอแล้วนะคะ ดินสอแขกแบบนี้นะคะ แสงแสงแสงโอเค อ่ะดินสอเขียนขอบตาแบบนี้นะคะ ก็นิ้วนะคะดึงออกมาแบบนี้แล้วก็เขียนขอบตาค่ะ ตัวนี้สามารถใช้เป็นอายไลเนอร์ได้เหมือนกันนะคะ สำหรับใครที่เขียนด้วยเมจิกไม่ได้ก็เขียนแบบนี้ได้เหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะ ตาทั้งสองข้าง ที่ไม่ได้ข้างนี้ไม่ได้เขียนข้างนี้เขียนแล้ว ข้างนี้จะดูคมกว่าเห็นไหมคะ ไอ้ยะ ไอ้ยะละกะ ในการเขียนตาต้องใช้สมาธินิดนึงนะ เสร็จเรียบร้อยนะคะเห็นไหมคะ คือแค่นี้ก็จะทำให้ตาดูคมขึ้นแล้ว จากตาเล็กๆนะคะหมวยเมื่อสักครู่นี้ <laughs> ก็เริ่มจะโตขึ้นแล้วเห็นไหม ต่อไปเทคนิคการปัดมัสคาร่านะคะ ก็ การปัดมัสคาร่านะคะ ก็จะเป็นในลักษณะของ ปัดขนตาแบบซิกแซกขึ้นไปนะคะ เอ๊ะทำไมแสงมันแปลกๆโอเค นะคะ ก็ปัดแบบนี้นะคะ ค่อยๆปัดขึ้นไปนะคะ อะไร10 บาท <laughs> ในพุ่มตรงยัง <laughs> อ๋อพุ่มตรงเหล็บพร้อมใช่ไหมโอเค นะคะ นี่ก็ปัดขึ้นไปแบบนี้นะคะ ค่อยๆแบบซิกแซกซิกแซกขึ้นไปนะคะ เห็นไหม อันนี้คือเทคนิคการปัดขนตาให้แลดูงอนนะคะ <laughs> อะไร10 บาท นะคะ ปัดแบบนี้ ค่อยๆแบบว่าซิกแซกขึ้นไปนะคะ นี่คือปัดขนตาบนนะคะ โอเค ต่อไปปัดขนตาล่างด้วยนะคะ ก็ค่อยๆปัดอีกเหมือนกันนี่ก้มหน้ามองเห็นไหม โอเค อันนี้เดี๋ยวแต่งหน้านอนนะคะ <laughs> ไม่ใช่นะคะ เดี๋ยวแต่งหน้าเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาแนะนำวิธีการล้างหน้าด้วยนะคะ โอเค แสง โอเค แสงโอเวอร์อีกแล้วนะคะเมื่อกี้ ขั้นตอนต่อไปก็นะคะ ปัดแก้ม ฮัลโหล ฮัลโหล มาแล้วนะคะ มาแล้ว แสงแลผิดเพี้ยนไปนะคะ ปัดแก้มนะคะ ปัดแก้ม โอเค ก็จะเป็นแปรงปัดแก้มในลักษณะแบบพุ่มๆแบบนี้นะคะ แสงแปลกๆ มาแล้ว มาแล้วนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ Basic Training Course นะคะ <laughs> สำหรับการแต่งหน้า เวลาปัดแก้มนะคะ แนะนำว่าให้ปัดเฉียง แสงเพี้ยนอีกแล้ว โอเค ได้เนาะ แบบนี้นะคะ ปัดแบบนี้ แสงโอเวอร์อะ เดี๋ยว ปรับแสงนิดนึงนะคะ โอเค ปัดแก้มแบบนี้นะคะ เอาต้องก้มหน้าใช่ไหม <laughs> แสงเข้าเยอะนะคะเมื่อกี้ แบบนี้นะคะ ปัดเฉียงลงมานะคะ แนะนำว่าปัดไม่ให้เลย เขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่ให้เลยปีกจมูกนะคะ ก็คือปัดลงมาแบบนี้ นะคะ คือถ้าปัดลงต่ำอาจจะทำให้แก้มดูย้อยดูห้อย แก้มหย่อนยานนั่นเองนะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นเราจะทำให้มันแบบว่าเฉียงเฉียงเฉียวเฉียวนิดนึงนะคะ เพราะว่าเหมือนตัวยุ้ยเองเนี่ยเป็นคนที่แก้มเยอะนะคะ ก็เลยแบบ ต้องปัดให้มันดูแบบเป็นรูปตัววีอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าถ้าไปปัดแบบกลมๆมันก็จะทำให้ดูแก้มใหญ่ อีกนะคะ โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นลิปสติกนะคะ ฮัลโหล ลิปสติกอยู่ไหน <laughs> ลิปสติกนะคะ ก็จะใช้สีออกน้ำตาลน้ำตาลนูดๆนะคะ ก็ เป็น Everyday Look นะคะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับการแต่งหน้า ง่ายๆนะคะจริงๆ เสร็จเรียบร้อย <laughs> นะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะไปแต่งตามกันได้เลยนะคะไม่ยากนะคะ ใครที่บอกว่าแต่งหน้าไม่เป็นนะคะไม่รู้วิธีทำพลือนะคะก็มาอยู่แต่งให้นะคะ <laughs> ก็นะคะเนี่ยเป็นเทคนิคง่ายๆนะคะแล้วก็เพื่อนๆสามารถทำได้ด้วยตัวเองทำได้ฝึกทุกวันทุกวันนะคะเดี๋ยวก็เป็นเองนะคะเพราะว่ายุ้ยเองก็ ตอนแรกๆกันนะคะก็ไม่ได้ไปร่ำเรียนมาจากไหนนะคะก็อ่านในบล็อกบ้างในเว็บอะไรนะเขาเรียกเมื่อก่อนเว็บบอร์ดบ้างนะคะใน YouTube บ้างเมื่อก่อนใน YouTube ของ เมืองไทยก็ยังไม่ค่อยมีเยอะนะคะแต่ว่าก็จะไปดูช่องต่างประเทศอะไรเงี้ยนะคะก็ ดูช่างแบบของฝรั่งอะไรเงี้ยเนาะที่เขาทำเป็นรีวิวใน YouTube นะคะก็นั่งดูไม่ใช่นั่งดูอย่างเดียวนะคะดูแล้วก็หัดแต่งด้วยนะคะเหมือนตอนสมัยก่อนเนี่ย สมัยเรียนนะคะยุ้ยแต่งหน้าไม่เป็นเลยแล้วก็บอกเลยว่าสมัยเรียนไม่แต่งหน้าเลยนะคะหน้าสดไปโรงเรียนทุกวันทาแต่แป้งกระป๋องอะนะคะพอ หลังจากจบแล้วเนี่ยก็เริ่มจะทำงานก็มาหัดแต่งหน้าทุกวันเลยนะคะหลังเลิกงานดูคลิปดูอะไรเนี่ยก็สมัยก่อนเนาะอินเทอร์เน็ตก็ไม่ได้แบบเฟื่องฟูเหมือนตอนนี้ก็ โหลดนะคะโหลดคลิปใส่เครื่องไว้แล้วก็ <laughs> เอากลับบ้านไปดูนะคะก็สมัยนั้นมือถือก็ยัง ดู YouTube ไม่ได้เนาะก็แบบว่า ดูในคอมนี่แหละแล้วก็ โหลดคลิปมาดูทุกวันหัดแต่งทุกวันผมก็ฝึกทำทุกวันนะคะตอนนั้นจะรับปริญญาด้วยตอนจบใหม่ๆนะคะ ฝึกแต่งหน้าทุกวันฝึกทำผมทุกวันนะคะเพราะว่าตอนรับปริญญาเนี่ยยุ้ยแต่งหน้าทำผมเองนะคะอ่ะแล้วก็คือแบบว่าไม่อยากจะไปจ้างช่างนะคะเพราะว่า ตอนนั้นญาติก็ไปเยอะเหมือนกันแล้วก็นะคะก็เลยตัดสินใจที่จะแต่งหน้าทำผมเองนะคะแล้วก็ฝึกทุกวันแต่งทุกวันจนตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้ก็เป็น10กว่าปีแล้วนะคะ ดูหน้าตาแบบนี้นี่ดูละอ่อนใช่ไหมคะ30กว่าแล้วนะคะ <laughs> ก็นะคะนี่ก็เป็นเทคนิคนะคะที่ ยุ้ยเดี๋ยวจะมาแนะนำเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆก็สามารถเอาไปแต่งตามกันได้เลยนะคะใครอยากรู้เกี่ยวกับการแต่งหน้าในส่วนตรงไหนนะคะหรือว่าการทำผมการดูแลผิวหน้าอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็สามารถที่จะคอมเมนต์นะคะสอบถามยุ้ยมาได้เลยนะคะอยากจะให้ยุ้ยมาทำคลิปอะไรนะคะอยากจะให้ยุ้ยมาพูดถึงเรื่องอะไรเกี่ยวกับความสวยความงามการดูแลผิวหน้าการดูแลรูปร่างต่างๆก็สามารถที่จะคอมเมนต์สอบถามกันมาได้เลยนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะก็ยุ้ยลาไปก่อนแล้วนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าในไลฟ์หน้านะคะสามารถติดตามยุ้ยได้ทางไหนได้บ้างนะคะในเพจ Facebook ชื่อว่าเพจสวยได้ด้วยมือตัวเองและช่อง YouTube ชื่อว่าสวยได้ด้วยมือตัวเองเช่นเดียวกันนะคะยุ้ยจะลงคลิปทุกวันนะคะในช่อง YouTube เนี่ยเพราะฉะนั้นก็สามารถไปติดตามกันได้นะคะวันนี้ยุ้ยลาไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบาย